เอากายไปทำคนละส่วน พระองค์กำลังจะดับรูปของวิญญาณของมโนวิญญาณขอบคุณครับ รูปของวิญญาณของมโนวิญญาณนู่น รูปละเอียดตัวนั้นน่ะรูปของมโนน่ะที่มันเป็นเรา เพราะฉะนั้นน่ะ ห้ามเอาตัวนี้ไปทำมันทุกข์ ตัวไหนทุกข์ จะเอามโนวิญญาณออกนะทำพอเอาตัวนี้ไปทำมโนมันก็ทุกข์ อืม ทำอะไรมันทุกข์หมดแหละไอ้ตัวเนี้ยเพราะมันเป็นตัวที่อยู่สูงสุดไงเราเอาพวกนี้ไปทำก็มันทุกข์อยู่ดี อืม อืมเขาถึงบอกว่า ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมเขาว่า เออ เนี่ยความเชื่อผิดๆมิจฉาทิฏฐิที่สอนกันมา อืม ธรรมะมันมีอยู่แล้วกับมนุษย์เราอะ ปัญญามาก่อน เพราะฉะนั้นการศึกษา การอะไรเนี่ยมันเป็นสัญญาอยู่นะฮะขั้นสัญญาและสัญญาตัวนี้มันไหลออกมาสอนเรามาเตือนเรามาเตือนมโนนั่นแหละ ถามว่าดีไหมสอนตั้งแต่เป็นคนดีอะไรมันก็ดีหมดแหละ แต่มันไม่พ้น นะฮะ อืม แต่ว่ามันก็ต้องเป็นแบบนั้นมาเพราะว่าอยู่ๆเราเราต้องเป็นตั้งแต่เด็กมาไงฮะ แต่เด็กมันยังไม่อยากหลุดพ้นเนี่ย <laughs> มันก็ต้องถูกผู้ใหญ่สอนในเรื่องดีๆมาก่อนให้สัญญาได้รับสัญญาดีๆเขาเรียกว่ากรรมดี นะฮะอืมพอมันทำกรรมดีมากๆเนี่ย นะฮะ มันจะ มันจะเกิดอะไรบางอย่างนะฮะ ทำกรรมดีมากๆมันก็จะเกิดนิพพิทาญาณ เพราะว่ามันละกรรมชั่วนี่มันต้องหาทางที่สามไง ทางหลุดพ้นไง นะฮะมันไปในฟังก์ชันของมันอยู่แล้ว อืม อย่าเข้าไปคิดตามผมนะ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลงเข้าไปในสัญญาปล่อยๆสบายๆออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยฟังเฉยๆ ทุกคนเอาฟังเฉยๆมีปัญญาเลย มันจะไม่จำมันจะจำได้ในขนาดนั้นแล้วก็ดับไป อืมเขาเรียกว่าไม่เข้าไปในระบบสัญญา ถ้าคิดตามมันจะเป็นสัญญาเต็มไปหมดเลย ธรรมะนี่ทำไมเราถึงมีรู้เรื่องธรรมะเยอะเพราะมันคิดตามมาก่อนมันเต็มอยู่ในนั้นน่ะ แล้วมันก็สุขทุกข์แล้วก็ บอกคิดตามเอาเอามาคิดต่อทีนี้เราก็ไม่เข้าใจ เออ ก็คิดอยู่เพื่อจะแล้วก็คิดที่จะเข้าใจไง คิดสัญญาตอนนั้นขึ้นมาแล้วก็คิดที่จะเข้ามันจะเข้าใจยังไง มันก็วนอยู่กับสัญญานั่นแหละ สัญญาสังขารวิญญาณอยากรู้อยากเข้าใจก็มีตัณหา อืม บางทีตันมันไม่เข้าใจมันก็ทุกข์มันก็ อย่างนั้นอย่างนี้ไปก็อยากหาฟังอะไรอย่างอื่นบ้าง อืมบางทีก็ไปหาฟังอะไรที่มันมันเข้าใจง่ายๆ เออ ที่เขาสอนพุทธวจนะสอนอะไร เออ หลากหลายทุกวันเนี้ย ที่มันคิดตามได้มันก็สบายใจไงแต่มาอาจารย์มันวนนะ มันวนอยู่กับความคิด มันจะออกยังไงมัน มันไม่สามารถเข้าใจตรงนั้นมันก็หาอะไรที่มันเข้าใจได้ตามมโน อืม คนถึงชื่นชอบกันแบบอย่างนั้นที่เต็มไปหมดอาจารย์เบียร์สอนง่ายสอนเข้าใจ เออ อาจารย์ธีระ
ไร้รูปไร้นาม
เออ เออเอาความลับมาบอกนี่ความลับของ เอ่ออะไรนะ เขาบอกว่า เขาปกปิด เอ่อ ความลับอ่าแก่นธรรมถูกปกปิดไว้โอ้สร้างเป็น story ไม่ปกปิดแล้วมึงพร่ำทั้งวัน มึงพร่ำเป็นชั่วโมงด้วย อืมกูนี่แม่งย่อลงมา ขนาดย่อขนาดนี้ยังไปนั่งอยู่คนเดียวยังออกมาเป็นขบวนเลยใช่ไหม เนอะ <laughs> นี่แค่เรื่องธรรมะนะ ยังไม่รวมเรื่องอื่นนะ เรื่องโลกโลกอะเต็มไปหมดเลยอืม อืม แล้วแต่สัญญาตัวไหนมันจะมามันก็ไปตามฟังก์ชันของมันอย่างนั้นเนี่ยอืม ใครผูกตรงไหนไว้อะใครมีปัญหาเรื่องตรงไหนสัญญาตัวนั้นมันจะมานะฮะ สัญญาตัวอื่นไม่มี สัญญาตัวไหนกำลังมาแรงก็ดูดอยู่สัญญาตัวนั้น ทุกอย่างนั้น นะฮะ สัญญากรรมเขาเรียก อืมก็สร้างไว้เยอะ ไม่เยอะได้ไงตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะ อืม ไอ้เสีย แต่ของตลาดแม่งมาหาผม บูชาหาอะไรไว้เยอะแยะมากมายสัญญา มาหาผมสร้างสร้างสัญญาไปเยอะกังวลเดี๋ยวก็ ตลาดตรงนี้โอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ทำบุญก็ทำ เมียอีกสามลูกหกโอ้โหสัญญาเยอะขนาดนี้ เออ บางทีก็กังวลเรื่องเมียน้อยกินข้าวไม่เมียหลวงอีกลูกอีก เออมึงเนี่ยมันสร้างไว้เต็มไปหมดเลย อืมขนาดสัญญาเดียวยังลำบากเลยอยากหลุดพ้นเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยผูกไว้สัญญาเดียวเนี่ย ถูกไหมสัญญาอื่นไม่มารบกวนนะตัดทิ้งหมดเลยเอาสัญญาเดียวเนี่ย อืมยังยากเลย อันนี้แบกไว้ไม่รู้กี่สัญญาคุณจิตไปหาอีกทีหนึ่งคุณจิตอ้วกแตกอีกเป็นเลือดอีกโอ้ รับไม่ไหวแบกเยอะครูบาอาจารย์ เต็มบ้านอยู่ พระเพอเกจิอะไรแถว อะไร อะไรวะไทยเศษไทยเศษนะจังหวัดอะไร
พาราอะไร
เออจังหวัดอะไร
อุทัย
เออ อืม ครูบาเขาแต่ละคนเนี่ยก็ฤทธิ์ปัตหารเยอะเหลือเกิน คนพิเศษเยอะอะไรพี่ใหญ่ อ๋อ
เอามาใส่เกลือให้ใส่เกลือ
ก็ถึงบอกว่าโอ้ หลงกันอยู่นั่น ก็เลย โอกาสจะยาก มันไม่ยอมออกจากสัญญาตัวนั้นมันมันยึดถือไว้อะเหนียวแน่นนะ นึกออกไหมฮะแล้วมันจะพ้นได้ยังไงล่ะมันเวลามันก็ บีบคั้นอยู่นั่น ตัวเองก็ออกจากสัญญาตัวนั้นไม่ได้สิ่งนึงมันก็ดึงไว้ เออกรรม สัญญากรรม นะฮะ พวกนึงก็ศึกษาพุทธวจนะใช่ไหมโอ้ยเนี่ยเห็นไหมเข้าใจไหมสัญญากรรมผมว่าฟังจนเข้าใจนั่งนอนหลับแม่งพุทธวจนะไหลออกมาเต็มกระบาลเลย <laughs> สอนกันในฝันอีก อืม เออ สอนจนเป็นสัญญาจนรู้ไปหมดน่ะ อืม เวลากระทบกัน มีเราเหมือนเดิม เพราะมันรู้ไปหมดไง กระทบมันก็ยังรู้ว่า นั่นแหละแต่ก็พวกนี้ มักหลอกตัวเองหรอกเพราะว่าเป็นผู้มีธรรมจะต้องเก็บทรง นะฮะ ไม่กล้าเปิดเผยเหมือนผมไง ผมว่าเนี่ยกูก็นั่งแดกเหล้าอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย อืม อืม อืมไม่ภาษาพระคุณราม ผมใช้เมื่อก่อนเขาก็ใช้กันคุณทำเป็นรังเกียจ ใช่ไหม อืม ทำเป็นรังเกียจ ภาษาดั้งเดิมอ่ะ อย่าไปหามัน เมื่อไหร่เราหาก็ สร้างสัญญา สัญญาก็มาเองสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วยิ่งไปเรียนรู้มากๆมันก็ยิ่งรู้เยอะ รู้ตัวรู้นั่นแหละ มันเป็นทุกข์ มันจำแล้วก็เอามาปรุงเพื่อจะรู้ก็รู้ทุกอย่างมันเป็นทุกข์ พ้นทุกข์เพราะรู้ไม่ใช่ อืม นะฮะ อืมยิ่งรู้ยิ่งทุกข์ อืม ไม่มีวัน เรารู้มาเนี่ยเพราะเราทุกข์เราเพราะเราเติบโตมาเรารู้ทุกอย่างนี่ไง มันถึงทุกข์ไง อืม ทีนี้พอมารู้ตัวละเอียดแล้วเนี่ย ภายในอ่ะโอ้โหไม่ไม่มีไม่มีทางออก เออเพราะมันไม่จะไม่รู้ทางไหนอีกแล้วไง มันต้องออกจากรู้ตัวเนี้ยเพราะมันรู้เยอะไงมันศึกษาเยอะมันรู้เยอะ จริงๆแล้วผมไม่รู้อะไรเลยนะ ผมไม่จำอะไรผมไม่คิดอะไรเลยนะ ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับมันนะ แต่คิดมันแต่มันมีความคิดนะเต็มเลย นอนอยู่คนเดียวใช่ไหมไม่รู้คิดหาอะไรเต็มไปหมด แต่มันเหมือนมันเหมือน มันอยู่ที่ไหนไม่รู้มันความคิด มันก็คิดของมัน ผมไม่ได้ไปอยู่ว่างๆหรืออยู่อะไรนะ ผมก็รู้ตลอดอ่ะคิดอะไรก็รู้ตลอดอ่ะไอ้พวกว่างๆว่างๆผมไม่รู้เขาเขาไปว่างยังไงไม่รู้ อืม อืม เขาบอกว่าว่างจากความคิดมึงว่างยังไงวะ ผมรู้ตลอดอ่ะ รู้ตัวทั่วพร้อมตลอดอ่ะ ไม่มีลืมไม่มีเผลอ แล้วก็ทิ้งมันไม่ได้ด้วยอยากจะทิ้งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ไอ้รู้ตัวเนี่ย อืมบางคนก็บอกว่าเนี่ย ผมไม่ไม่ไม่ยึดอะไรเลยเนี่ยเอามีดมาตัดแขนผมขาดเนี่ยผมก็เฉยๆหมา ห้ามเซ็นสัญญากันไว้ตรงนี้เลยนะ ต่อหน้าตำรวจผู้พิพากษาอะไรก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวจะตัดให้ดู มโนเอาไปมันว่างไงเขาบอกว่าว่าง ลูกศิษย์เก่าผมเนี่ยตอนนี้ไปนั่งทำคลิปสอนเขา ลูกศิษย์เก่าแต่ว่าว่าปลดล็อกนะ ไม่ใช่พวกนั้นนะคนละคน พวก กัลยาณมิตรของพวกคุณประมวลอะไรสมัยนั้น ไปหลงความว่าง จนเมียด่าจนเมียว่าน่ะเนี่ยผมว่างมันไม่มีอะไรไม่มีเมียบอกโอ้ยวันนั้นปวดหัวเห็นจะรีบจะเป็นจะตายจะไปโรงพยาบาล ว่างอะไรอย่างเงี้ย ต่อหน้าผมอ่ะ มโนเอาอะ เวลาไม่สบายอะรีบไปหาหมอกลัวตายเห็นไหม โอ้โหแล้วอะไร ผมยัง <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า น้ำทั้งนั้นเลย
ขายอยู่ยันเที่ยงเลยอ่ะ
นั่นแหละศาสตร์ไหนก็หลงหมดแหละผมจะบอก หลงทั้งหมดอ่ะ พูดในคลิปเนี่ยให้มันว่าเก่งอยู่มึงเก่งอยู่คนเดียวเออกูเก่ง กูไม่บ้าธรรมะเหมือนพวกมึงอ่ะ กินอันไหนก่อนวะ ตอนเช้าผมจะกินเงี้ย โอเคคลิปนี้จบกระแทก เล่นๆ